รอให้น้ำเดือดจ้ะบัดอ่ะ น้ำเดือดจังสิเอาปลาลงจ้ะ จังสิเอาปลาลงแล้วก็ปรุง หอมเลยจ้ะอู้หอมหอมตลบอบอวน หอมตลบอบอวนเลยจ้ะทุกคนหอมคือแกงปลาบ้านเฮาเลยจ้ะแกงบ้านๆเฮานะพี่น้องเนาะ ปรุงจ้ะทุกคน น้ำก็หน่อยจ้ะพี่น้อง น้ำหน่อยแค่ ใส่ปลาร้า อยู่แล้วเนี่ยตอง <laughs> ปรุงจ้ะทุกคน น้ำก็หน่อยจ้ะพี่น้อง เรียบร้อยแล้วทุกคน คนจักหน่อยคนแบบนี้เอาจับปลาจังบ่มุน คอยเดี๋ยวเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ รอให้น้ำเดือดจ้ะบัดอ่ะ น้ำเดือดจังสิเอาปลาลงจ้ะ จังสิเอาปลาลงแล้วก็ปรุง สวัสดีจ้า เจ้านี่ได้เมนูแกงปลาจ้าทุกคน แกงปลาเส้นนอมีสมจ้า ทุกคน ใส่เครื่องเลยจ้าใส่เครื่องเลย เดี๋ยวก็ได้กินละหม้อกระพุด น้ำเดือดโอ้ยรอแต่หมอเนาะพี่น้องเลย บ่ได้แกงจักเสียอยู่ เย็นนั่นที่ดียังทันแล้วอยู่จ้ะ เดี๋ยวก็ได้กินละหม้อกระพุด น้ำเดือดโอ้ยรอแต่หมอเนาะพี่น้องเลย เดือดแล้วจ้า หม้อเดือดแล้วก็ใส่ปลาลงไปเลย ใส่อันนี้จ้านี่ ใส่ใบมะกรูดหอม โอ้ตาย เอาเอา ใส่หน่อไม้ส้ม ใส่ตะไคร้ก็ใบมะกรูดเรียบร้อยแล้วจ้ะ น้ำบกแล้วบกอีกอยู่ ไปหาปลาก็พอได้กินอยู่ดอกพี่น้องมีเวลาไปนะจ๊ะเนาะ ก็บ่ได้ซื้อเพิ่น บ่ได้แกงจักเสียอยู่ เย็นนั่นที่ดียังทันแล้วอยู่จ้ะ จ้ะตำไป ใส่ผงนัวจ้าทุกคน นะ ใส่เนี่ยตวง ใส่ปลาแดกบ้านจ้าทุกคน ใส่ปลาแดกบ้าน ไปหาปลาก็พอได้กินอยู่ดอกพี่น้องมีเวลาไปนะจ๊ะเนาะ ก็บ่ได้ซื้อเพิ่น โอ้ตาย เอาเอา สวัสดีจ้า เจ้านี่ได้เมนูแกงปลาจ้าทุกคน แกงปลาเส้นนอมีสมจ้า เรียบร้อยแล้วทุกคน ไปหาปลาก็พอได้กินอยู่ดอกพี่น้องมีเวลาไปนะจ๊ะเนาะ ก็บ่ได้ซื้อเพิ่น หอมเลยจ้ะอุ้ยหอมหอมตลบอบอวน หอมตลบอบอวนเลยจ้าทุกคนหอมคือแกงปลาบ้านเฮาเลยจ้ะแกงบ้านๆเฮานะพี่น้องเนาะรอให้น้ำเดือดจ้ะบัดอ่ะ น้ำเดือดจังสิเอาปลาลงจ้ะ จังสิไปเอาปลาลงแล้วก็ปรุง ปรุงจ้ะทุกคน โอ้น้ำก็หน่อยสิพี่น้อง บ่ได้แกงจักเสียอยู่ เย็นนั่นที่ดียังทันแล้วอยู่จ้ะ ใส่ผงนัวจ้ะทุกคน นะ เดี๋ยวก็ได้กินละหน่อกระพุด น้ำเดือดโอ้ยรอแต่หมอเนาะพี่น้องเลย บ่ได้แกงจักเสียอยู่ เย็นนั่นที่ดียังทันแล้วอยู่จ้ะ พอเดี๋ยวแค่ต่อเฮ็ดไว้ ใส่เนี่ยตวง ใส่ปลาแดกบ้านจ้ะทุกคน ใส่ปลาแดกบ้าน อ๋อ ปลาก็เป็นปลาดุกปลาคอเฮานี่แหละจ้านี่แหละที่แกงจ้า อันนี้ อ่ะคนจักหน่อยคนแบบนี้เอาจากปลาจังบ่มุน คอยเด้อเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะอ่ะ จ้ะตำไว้ เดือดแล้วจ้า หม้อเดือดแล้วก็ใส่ปลาลงไปเลย ปรุงจ้ะทุกคน โอ้น้ำก็หน่อยเถอะพี่น้อง ใส่ผงนัวจ้าทุกคน นะ รอให้น้ำเดือดจ้ะบัดอ่ะ น้ำเดือดจังสิเอาปลาลงจ้ะ จังสิเอาปลาลงแล้วก็ปรุง ใส่อันนี้จ้ะนี่ ใส่ใบมะกรูดหอม ใส่ผักอีตูจ้ะกับผักชีเนาะพี่น้องหอมหอม เนี่ย ไปหาปลาก็พอได้กินอยู่ดอกพี่น้องผมมีเวลาไปนะจ๊ะเนาะ ก็บ่ได้ซื้อเพิ่น อ่ะคนจักหน่อยคนแบบนี้เอาจากปลาจังบ่มุน คอยเด้อเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ ใส่หน่อไม้ส้ม ใส่ตะไคร้ก็ใบมะกรูดเรียบร้อยแล้วจ้ะ น้ำบกแล้วบกอีกอยู่ บ่ได้แกงจักเทื่ออยู่ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ยังทันแล้วอยู่จ้ะ ใส่อันนี้จ้ะนี่ ใส่ใบมะกรูดหอม หอมเลยจ้ะอู้หอมหอมตลบอบอวน หอมตลบอบอวนเลยจ้ะทุกคนหอมคือแกงปลาบ้านเฮาเลยจ้ะแกงบ้านๆเฮานะพี่น้องเนาะ อ่ะคนจักหน่อยคนแบบนี้เอาจากปลาจังบ่มุน คอยเด้อเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ ใส่ผักอีตูจ้ะกับผักชีเนาะพี่น้องหอมเรียบร้อยแล้วทุกคน หอมเลยจ้ะอู้หอมหอมตลบอบอวน หอมตลบอบอวนเลยจ้ะทุกคนหอมคือแกงปลาบ้านเฮาเลยจ้ะแกงบ้านๆเฮานะพี่น้องเนาะ โอ้ตาย เอาเอา เอา ปลาก็เป็นปลาดุกปลาคอเฮานี่แหละจ้านี่แหละสิแกงจ้า อันนี้เดี๋ยวก็ได้ที่เลยจ้าฟดอีกจะเข้ากับสุกจ้าคลิปนี้ก็มีสำนีเลยจ้า ปรุงจ้าทุกคน โอ้น้ำก็หน่อยเถอะพี่น้อง น้ำหน่อยแค่ ใส่ปลาร้า อยู่แล้วเนี่ยตอง <laughs> ก็ได้กินได้อยากอยู่ถ้าเวลาว่างก็ได้ปีนี้ปลาหน้าทงบ่มีเลยจ้ะเนี่ย ไปท่ามมันจังได้กินพี่น้อง ทุกคน ก็ใส่เครื่องเลยจ้าใส่เครื่องเลย ใส่เนี่ยตอง ใส่ปลาแดกบ้านจ้ะทุกคน ใส่ปลาแดกบ้าน เรียบร้อยแล้วทุกคน น้ำหน่อยแค่ ใส่ปลาร้า อยู่แล้วเนี่ยตอง <laughs> เดี๋ยวก็ได้ที่เลยจ้าฟดอีกจะเข้ากับซุกจ้าคลิปนี้ก็มีสำนีเลยจ้าเรียบร้อยแล้วทุกคน ก็ได้กินได้อยากอยู่ถ้าเวลาว่างก็ได้ปีนี้ปลาหน้าทงบ่มีเลยจ้ะนี่ ไปท่ามมันจังได้กินพี่น้อง